ห้า วิธีฝึกเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองข้อแรก คนที่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยจริงๆเขามีความกลัวนะคะ แต่เขาทำทั้งๆที่มันกลัวนี่แหละค่ะ เขากล้าที่จะฝืนความรู้สึกกลัวแล้วลงมือทำค่ะ สอง จะสังเกตไหมคะว่าคนที่มั่นใจในตัวเองเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมี movement ในตัวเองตลอด ไม่ว่าจะเป็นการออกไปออกกำลังกาย การไปเจอสังคม การที่เป็นคน active ยิ่งคุณขยับร่างกายมากขึ้นเท่าไหร่ มันจะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวคุณเองโดยอัตโนมัติ และข้อสามลองลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยๆ แต่งตัวดีๆดูสิคะ แค่เราลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยๆ อยู่ดีๆเนี่ยพลังงานในร่างกายเรา มันก็จะถูกเปลี่ยนกลายเป็นความมั่นใจ อยากที่จะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ และข้อสี่คือลองสังเกตว่าคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมักจะเป็นคนที่คิดบวก ต่อให้เจออุปสรรคอะไรเขาก็จะรู้สึกให้กำลังใจตัวเอง มีมุมมองบวกๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นพื้นฐานการคิดบวกเนี่ยมันเลยเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และข้อสุดท้าย คนที่มั่นใจในตัวเองเนี่ยเขามักจะพึ่งตัวเองได้ คือการที่คุณเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเอง รับผิดชอบตัวเองได้โดยไม่ขึ้นอยู่กับใคร และส่วนใหญ่เนี่ยคนเหล่านั้นเขาจะมีความมั่นใจในตัวเอง เพราะเขารู้สึกว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ เพราะความมั่นใจก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จแล้วก็ความสุขในชีวิตคุณค่ะ มันทำให้คุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำ เป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็น โดยที่ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้คนอื่น